ทุกคนคะตอนนี้แอมอยู่ที่งานมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะวันนี้นะคะเขามีงานค่ะ มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเลยนะคะ แล้ววันนี้ร้านที่แอมแบบอยากมา present มากๆเลยคือร้านนี้ค่ะทุกคนร้านน้ำลำไยสดค่ะร้านนี้ความพิเศษของเขาก็คือเราสามารถเติมน้ำได้ไม่อั้นเลยค่ะ คุณจะเดินรอบงานแล้วคุณถือแก้วของเขาเนี่ยมาเติมใหม่ ได้เหมือนกันแต่คือราคาแบบถูกมากอ่ะ สี่สิบ บาทต่อแก้วเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่าไป ให้สังเกตนะนี่ป้ายเติมน้ำฟรีนะคะ คือพี่เขาบอกว่าสามารถเติมน้ำลำไยได้ทั้งคืนเลยทุกคน แล้วคือพี่เขาตักอ่ะคือเขาไม่ได้ตักแบบว่าเนื้อลำไยไม่ได้ตักให้แบบว่าลูกสองลูกนะ เนื้อลำไยแบบตักให้เต็มเต็มแก้วเลยนะคะ ทุกคนนี่ร้านนี้เลยค่ะ สังเกตนะนี่เป็นป้ายแบบนี้เลยค่ะ ป้ายน้ำลำไยสดหอมหวานชื่นใจนะคะเกิดเป็นร้านอื่นเขาก็คงไม่ให้เราเติมน้ำฟรีนะคะ ทุกคน คือแก้วอ่ะเป็นแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็มีลำไยมาให้ข้างบนแบบนี้นะคะ มีไม้ด้วย เป็นเนื้อลำไยสดเลยนะทุกคนดูดิ
อร่อย หอมหวาน
ถ้าเกิดว่าเติมได้ทั้งคืนคิดว่าคืนนี้จะเติมกี่แก้ว
สิบอัพ
<laughs> ว่าข้อดีของร้านเนี้ยเขาไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่ไปในน้ำลำไยเนาะคือปกติแล้วร้านทั่วไปที่เราเห็นอ่ะเขาจะชอบแบบเอาน้ำแข็งใส่ไปในน้ำลำไย มันทำให้แบบว่าน้ำมันจางแล้วมันก็จืด
ใช่แล้วมันเป็นแบบลำไยสดอ่ะไม่ใช่ลำไยแบบอบแห้งแล้วเอามาต้มอ่ะอืมอร่อย
พี่คะถ้ามีลูกค้าบอกว่าเติมน้ำแล้วขอเติมลูกลำไยได้ด้วยไหม
มีครับ
<laughs> พี่จะให้เติมไหมลูกลำไยอ่ะ
ถ้าติดกระบวยก็ได้
ใครอยากมาร้านนี้นะคะ มาเลยค่ะ เข้าทางประตูข้างมอนะคะ เดินตรงเข้ามานะคะ ภายในงานเนี่ยมองซ้ายมือไว้ค่ะ เข้ามาประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรนะคะ ถึงร้านเลยค่ะ หาง่ายมากๆอย่าลืมมาร้านนี้นะคะ นี่เลยร้านนี้นะ อร่อยหอมลำไยสดๆช่ำๆร้านนี้เลยจ้า